คณะรัฐมนตรีสัญจรจังหวัดพะเยาคึกคักนายกสวมชุดผ้าฝ้ายทอมือสีชมพูกลีบบัวลายดอกสารภีเผยเช้านี้อากาศดีหลังจากฝนตกค่าฝุ่นน่าจะดีขึ้น นายกสวมชุดผ้าฝ้ายทอมือสีชมพูกลีบบัวลายดอกสารภีนั่งหัวโต๊ะประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรจังหวัดพะเยาเผยเช้านี้อากาศดีหลังจากฝนตกค่าฝุ่นน่าจะดีขึ้น นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทางเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรภาคเหนือตอนบน 2 เชียงรายน่านพะเยาและแพร่ เปิดประตูเศรษฐกิจล้านนาตะวันออกสู่ลุ่มน้ำโขง ที่หอประชุมพะยงำเมืองมหาวิทยาลัยพะเยา โดยวันนี้นายกรัฐมนตรีได้สวมใส่ชุดเสื้อผ้าฝ้ายทอมือสีชมพูกลีบบัวลายดอกสารภีจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผ้ามัดย้อมซิบริสีธรรมชาติแม่อิงอำเภอภูกามยาวพร้อมผ้าคล้องคออัตลักษณ์จังหวัดพะเยาปักลายนกยูงไทยและตราประจำจังหวัดเข้าร่วมประชุม ก่อนการประชุมนายกรัฐมนตรีได้กล่าวทักทายสื่อมวลชนบอกว่าเมื่อเช้าได้ไปรับประทานอาหารที่ริมกว้านและพบเห็นเรือบิณฑบาตของพระสงฆ์ผ่านมาพอดี จึงได้ใส่บาตรซึ่งไม่ได้ขอพรอะไรแต่พระท่านได้ให้พรตามธรรมดาซึ่งเช้านี้อากาศดีเพราะมีฝนตกลงมาและค่าฝุ่นน่าจะดีขึ้น สำหรับวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนอกพื้นที่อย่างเป็นทางการครั้งที่ 2 2567 ที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดพะเยาระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 มีนาคม 2567 มีวาระที่น่าสนใจอาทิคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนหรืออกรอ.กลุ่มภาคเหนือเตรียมเสนอโครงการและยุทธศาสตร์การลงทุนใน 4 จังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 ประกอบด้วยเชียงรายพะเยาแพร่และน่านเป็นวาระเพื่อการพิจารณาประกอบด้วย 11 โครงการวงเงิน 90,558 ล้านบาท แบ่งเป็นโครงการข้อเสนอด้านการเกษตร 163 ล้านบาทประกอบด้วย 1. โครงการเมืองศูนย์กลางนวัตกรรมเกษตรปลอดภัยและอุตสาหกรรมอาหารอนาคตมูลค่าสูงล้านนาตะวันออก 2. โครงการส่งเสริมการปรับเปลี่ยนต้นพันธุ์ลำไยเพื่อพัฒนาศักยภาพเกษตรกรผู้ปลูกลำไยสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน 3. โครงการจัดตั้งศูนย์พัฒนาสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศเศรษฐกิจการเกษตรสีเขียวมูลค่าสูง 4. โครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตพืชทางเลือกตามแนวทางการบริหารจัดการน้ำเชิงพื้นที่ โครงการด้านการค้าการลงทุนเศรษฐกิจชายแดน 89,868 ล้านบาทประกอบด้วย 1. ผลักดันเชิงนโยบายในการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือ Northern Economic Corridor NEC ให้ครอบคลุมจังหวัดภายในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2. เพิ่มศักยภาพการพัฒนาพื้นที่และเสริมสร้างโอกาสในการแข่งขันของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 โดยการเชื่อมโยงเครือข่ายคมนาคมขนส่งทางรางโครงข่ายล้านนาตะวันออก 3. โครงการพัฒนาด่านการค้าชายแดนภายในกลุ่มจังหวัด 4. โครงการการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ในการเชื่อมโยงการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 5. โครงการพัฒนาทางหลวงหมายเลข 1202 ตอนควบคุม 0200 ตอนสันต้นแหนป่าแดดระหว่างกม 404600 กม 421100 ตำบลโรงช้าง อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย สำหรับข้อเสนอโครงการสำคัญที่มีความพร้อมและดำเนินการแล้วเสร็จภายใน 1 ปี Quick Win จำนวน 50 ล้านบาทประกอบด้วย 1 โครงการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวเชิงอาหาร Gastronomy Tourism เพื่อยกระดับอาหารพื้นเมืองสู่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ 20 ล้านบาท 2 โครงการ A กับ 2 Village เพิ่มขีดความสามารถการเป็นนวัตกรรมด้านชาและกาแฟ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน 15 ล้านบาท และ 3 โครงการยกระดับสินค้าและบริการด้านสุขภาพของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 อีก 15 ล้านบาท จังหวัดพะเยาเสนอโครงการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ 26 ล้านบาท โครงการยกระดับการผลิตสินค้าและผลิตภัณฑ์เกษตรมูลค่าสูงตามแนวทางตลาดนำนวัตกรรมเสริมรายได้ 23 ล้านบาท รวมมูลค่า 2 โครงการมากกว่า 50 ล้านบาท และโครงการสำคัญตามความต้องการกรอ.จำนวน 30 โครงการรวมงบประมาณ 10,696 ล้านบาท อาทิการผลักดันให้เกิดท่าอากาศยานพะเยา ซึ่งในส่วนนี้ได้เริ่มมีการศึกษาในเชิงพื้นที่เบื้องต้นของกรมท่าอากาศยานแล้ว โดยพื้นที่ที่มีความเหมาะสมคืออำเภอดอกคำใต้พื้นที่ราว 2,800 ไร่ จังหวัดน่านเสนอโครงการเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันและยกระดับการท่องเที่ยวน่านสู่ท่องเที่ยวคุณภาพสูง 19 ล้านบาท โครงการน่านเมืองเก่ามีชีวิตไร้มลพิษอย่างสร้างสรรค์ 18 ล้านบาท โครงการเกษตรปลอดภัยและมูลค่าสูง 15 ล้านบาท และโครงการสำคัญตามความต้องการกรอ.จำนวน 3 โครงการ 11,736 ล้านบาท จังหวัดแพร่เสนอโครงการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเมืองเก่าแพร่ 45 ล้านบาท โครงการยกระดับการผลิตภาคการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่า 5 ล้านบาท และโครงการสำคัญตามความต้องการกรอ.รวมทั้งสิ้น 17 โครงการงบประมาณ 177 ล้านบาท จังหวัดเชียงรายเสนอโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เชียงรายเมืองสุขภาพ 50 ล้านบาท ขณะที่โครงการสำคัญที่เป็นความต้องการของกรอ.มีจำนวน 7 โครงการงบประมาณ 2,278 ล้านบาท ครอบคลุมโครงการพัฒนาท่องเที่ยวโครงการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและการค้าการลงทุนเศรษฐกิจชายแดน